Revo 2.4 NT นะคะ คันนี้เป็นสีดำหล่อๆเลยลูกค้าไมล์60,000 กิโลกับ Toyota Revo 2.4 NT นะคะ ปี 2021 เป็นตัว Z Edition เนาะราคานะคะอยู่ที่ 399,000 บาท จากป้ายแดง 600,000 กว่าตอนนี้นะคะ เริ่มต้นฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ 6,600 บาทมาดูตัวรถเลย คันนี้สิ่งที่แต่งมาเพิ่มก็คือสเกิร์ตรอบคัน แต่เครื่องท่อยังเดิมอยู่นะคะ ขออภัยในความเสียงดังด้วยนะคะ ตาไฟใสๆมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะ แล้วก็หน้าห้องเครื่องนะคะ เดิมๆคันหน้า LI อยู่ครบเบรก ABS น็อตเดิมโรงงานนะ แล้วก็แผ่นเพจนะคะ อยู่ครบแผ่นกันความร้อนอยู่นะ สวยขนาดนี้ต้องรีบจับรีบจองแล้วนะคะ ถัดมาได้มาเป็นล้อแม็กนะคะ ติดรถ 1 ชุดนะคะ เป็นแม็ก ก้านบอลเนาะแล้วก็ซีรีส์ยาง255/50 ขอบ 18 ภายในคันนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งระบบเลย กุญแจรีโมทไมล์60,000 หน้าจอนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้เกียร์ 6 สปีดนะ เปิดแคปมานะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังเนาะ เรื่องรถเรื่องบอดี้รถอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าสามารถดูพร้อมกันไปได้เลยนะคะ เพราะว่า นี่คือรถเพิ่งเข้า ยังไม่ได้เอาไปทำการเก็บงานใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่ดีเลยคันนี้ก็คือ เล่มยังอยู่ครบนะจ๊ะคู่มือเล่มยังอยู่ครบเนาะ ตัวรถเดิมบอดี้เดิมนะคะสำหรับ FC ท่านไหนสนใจอยากจับอยากจองอยากเป็นเจ้าของเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดให้ด้านล่างทักมาโทรมาได้เลยจ้า